ไปว่าไงไอ้กบไอ้กบไอ้อ้วนมึงอย่ามายุ่งกับกู
มึงเหรอที่บอกว่ากูทุลักทุเลใส่เดียวกับกูไหม
โอ้อะไรเหลืองๆเนี่ยลูกปะโจ <laughs> โอ้อื้อนะทุกคนแต่วันนี้โอจะสู้โอจะมารักษาแชมป์ใช่ไหมโอโจนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูเนาะรักษาแชมป์อะไรนะโอ้โหดูมันขี้แล้วมันก็นอนทับเละเทะไปหมดเลยต้องทำความสะอาดนะเนี่ยเราเนี่ย <laughs> นี่ก็นอนอูดเนี่ยไอ้ห้าวเบียดอ่างนะครับผมแล้วก็อีกตัวของเราก็คือพี่เบิ้มส่วนเจ้าวัฒนยุนั้นนะครับผมหลังจากอาการป่วยเนาะเราจะต้องให้น้องวัฒนยุนี่พักผ่อนนะครับไม่อยากจะเอาน้องนี่มากวนหรือว่าเอามาออกกำลังกายเยอะนะครับวันนี้ก็เลยมีแค่5ตัวที่จะมาวิ่งแข่งลืมนู่นมีกรรมการอยู่1ตัวดูดิกล้องโฟกัสไหมเนี่ยโฟกัสหน่อยดิ นู่นกรรมการอยู่1ตัวนั้นโรติมะ <laughs> มาโอ้ ออกตัวก่อนเลยไหมเราเนี่ยอ่ะมาแช่น้ำก่อนนะครับผมเป็นการปรับพฤติกรรมให้กบเนี่ยพร้อมลงสนาม แช่น้ำอย่างเดียวไม่ว่านะล้างขี้ด้วยเนี่ยเราเนี่ย <laughs> โอ้ยลอกคราบนั่นโอ้ลอกคราบนะเนี่ยโตขึ้นอีกแล้วเราเนี่ยโตวันโตคืนจริงๆเลยนะเดี๋ยวขัดขี้ให้ นะโอนะขัดขี้ให้โอมันก็ไม่ค่อยออกอะดิ มันก็ยังไม่ไอ้นั่นเท่าไหร่นะเพื่อนๆน้ำมันยังไม่ซึมอ่ะเก็บไปก่อนแล้วกันนะครับ ตัวต่อไปเอาใครดีนี่พี่เบิ้มว้าโคตรน่ารักเลยพี่เบิ้มเนี่ย น่ารักเสมอนะพี่เบิ้มไม่ดื้อไม่ซนนะครับตัวนี้ <laughs> นี่ตัวต่อไปเอาใครดีเบียดอ่างไหมฮะเบียดอ่างอ้วนมากเลยเนี่ยช่วงนี้เราเนี่ยถ้วยเปลี่ยนใบที่3แล้วเนี่ย โอ้ มาไอ้ฮาวไอ้ฮาวสีสวยมากห้าวสีสวยมากแต่หน้าตาหน้าเบิร์ดกะโหลกสุดๆ <laughs> โอ้ห้าวเอ้ยอ่ะลงไปมึงอย่าไปต่อยเพื่อนนะห้าวนะ ผู้หญิงคนเดียวของบ้านนั่นอูด น่ารักมากเลยนะอูดเนี่ยอ่ะลงไปนะครับผมว้าวเป็นยังไงบ้าง เฮ้ยเก็บถ้วยแป๊บนึง <laughs> แต่น่ารักจริงๆนะเพื่อนๆนะโอ้นี่ก็คือชามนะครับชามก๋วยเตี๋ยว <laughs> น้องกบพร้อมกันหรือยังเด็กๆสัมภาษณ์หน่อยสัมภาษณ์หน่อยพร้อมกันหรือยังอูดน่ารัก ยื่นโออุ้ยยื่นโอลอกคอบมาขัดคาบให้หน่อยขัดคาบให้หน่อยเนาะ จะได้สบายตัวนะครับผม มันตัวใหญ่มากเลยนะเพื่อนๆดูดิตัวบักเอฟบักเอฟเลยนี่ ไปโดนอึนอนแช่อึตัวเองอ่ะเราอ่ะอูดอุ้ยเบียดอ่างก็มา <laughs> ทำไมเบียดอ่างจะให้ขัดให้เหรอโอ้โธ่มานี่ดีเราอ่ะมานี่ดิแกล้งเบียดอ่างหน่อย มานี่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 อุ้ย อุ้ยเบียดอ่างมานี่เร็วเร็ว โอ้ ฮาวไอ้ฮาวอุ้ยอุ้ยดูไอ้ฮาวดูไอ้ฮาว อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้ยชอบโจยี่เบียดอ่างเฮ้ยไม่ใช่นี่ไอ้ห้าว โอ้เรียกผิดเมื่อกี้ น่ารักนี่ห้าวเนี่ยดูดิ มาพี่เบิ้ม น่ารักอุ้ยทำไมกบมันน่ารักขนาดนี้เนี่ยฮะเดี๋ยวเรามาฟังกติกากันนะครับกติกาก็มีอยู่ว่าเจ้ากบพวกนี้นะเพื่อนๆนะเนี่ยตามตาแป๋วอยู่เนี่ยนะเพื่อนๆ จะต้องวิ่งแข่งกัน เราจะให้น้องกบเนี่ยวิ่งแข่งกันซึ่ง เนี่ยจะเอาออกมาวิ่งตรงนี้แหละเห็นไหมซึ่งนะครับเราก็จะมีกรรมการคอยดูนะกรรมการก็คือนู่นตัวเฮียเลี้ยงอยู่ตรงนั้น <laughs> ซึ่งน้องกบนะครับจะสามารถวิ่ง เราจะปล่อยน้องกบไปทีละตัวการนับคะแนนนะครับนับเป็น9วิ่งใครวิ่งหรือกระโดดเนี่ยได้เยอะที่สุดตัวนั้นชนะ เข้าทางให้โอเลยนะครับผมทีนี้ เราจะมีกฎกติกาว่าเราครั้งแรกเนี่ยเราสามารถตบตูดกบนานแค่ไหนก็ได้จนกว่ากบเนี่ยจะเดินถ้ากบเดินปุ๊บเนี่ยเราจะสามารถต่อยตูดกบได้อีกถึง3ครั้งก็จะนับคะแนนตามการกระโดดเนาะหรือการเดินเนาะโอเคไหมเด็กๆโอเคโอเคใช่ไหมอ๋อเอาตัวไหนก่อนดีเอาโอก่อนดีไหมเนี่ยโอนะ ไม่ได้วะใช่ไหมเอาโอก่อนไหมไม่เอาเอาใครก่อนดี โอเลือกให้พ่อหน่อยเอาตัวไหนก็ได้เอาใครก่อน
เอาเบียดอ่างเลยพ่อ
เอาเบียดอ่างนะเบียดอ่างมานี่เร็ว เบียดอ่างก่อนเพื่อนเลยแต่เบียดอ่างเนี่ยสุดยอดนะครับเรื่องการกระโดดนะครับผมเดี๋ยวเบียดอ่างจะมาเอาชนะยื่นโอให้ดูเนาะเบียดอ่างโอ้ยแป๊บหนึ่งผมลืมเพื่อนๆต้องฉีดน้ำก่อนนะเดี๋ยวผมขออนุญาตไปฉีดน้ำแป๊บหนึ่ง มาเรียบร้อยครับเพื่อนๆสร้างสนามนะครับผม <laughs> โอ้มาเบียดอ่างถึงที่ของเราแล้ว คนแรกนะครับอันดับที่1จะได้เป็นที่1หรือเปล่ามาจัดไปเอ้ยแป๊บนึงขยับขยับขยับหน่อยเบียดอ่างเอ้ยมึงอย่าหันหน้าออกมาข้างนอกนะอุ๊ย นะอุ้ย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 เท่าไหร่เนี่ย เฮ้ยเฮ้ยยังไม่ต่อยตูดเลยไปซะแล้วเบียดอ่างเฮ้ยไม่ธรรมดาโอ้ยคุยคุยไปแล้วไม่ธรรมดากินขาดแล้วมั้งเนี่ยเอาอันดับ1ไปเลยไหมเราเนี่ย <laughs> โอ้โหยังไม่หมดยังไม่หมดโอ้ยเบียดอ่างนี่ต่อย ปะเอาเบียดอ่างกลับไหมเพื่อนอุ้ยเพื่อนๆช่วยคอมเมนต์ด้วยนะว่าเบียดอ่างโดดได้เยอะขนาดไหนนะตอนถ่ายเนี่ยผมไม่ได้นับนะเพื่อนๆเบียดอ่างอึ๊บ เอาต่อยครั้งที่2อึ๊บต่อยครั้งที่3ปึ๊บปึ๊บโอ้โห แถมให้แถมให้ <laughs> เพื่อนๆนับด้วยนะเนี่ยจากตอนนี้นะครับผมนับเลยนะครับว่าเบียดอ่างกระโดดได้กี่ทีนะครับแล้วใครเป็นผู้ชนะช่วยกันคอมเมนต์ช่วยกันโหวตด้วยนะเห็นว่ามาเบียดอ่างเรียบร้อยตัวต่อไปเอาผู้ใดต่อดีโอเอาใครดีโอ
Okay.
เอาไอ้เบิ้มก็ได้พ่อไอ้เบิ้ม
เอาพี่เบิ้มนะได้เลยมาพี่เบิ้มมา พี่เบิ้มตัวต่อไปนะครับพี่เบิ้มเป็นอันดับที่2นะครับในการออกไปแข่งเนาะจัดไปพี่เบิ้มชูชู ปึ๊บมาอึ๊บโอ้ยทำไมกบชอบหันหน้าไปฝั่งนั้นวะ โอ้ยโอ้ยใจเย็นดิพี่เบิ้มโอ้ยเอาโอ้ยใจเย็นอ่ะ3 2 1เริ่มได้อ่ะพี่เบิ้มไปอึ๊บเอา1 2อึ๊บ3อุ้ยโอ้ยพี่เบิ้มเอ้ยกึกกึกกึกอุ้ยอุ้ยมาพี่เบิ้มไปต่อเร็วกึบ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 ไอ้พี่เบิ้มโคตรน่ารักเลยท่าเดิน <laughs> ดิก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  อะไรวะเนี่ยทำไมน่ารักขนาดนี้เนี่ยพี่เบิ้มเฮ้ยเอาอีกทีโอ้ ไม่น่าไหวแล้วพี่เบิ้มบอกว่ากูเหนื่อยแล้วนุชเออ เฮ้ยแต่น่ารักจริงนะท่าเดินพี่เบิ้มนะทุกคนเอาพี่เบิ้มตึ๊บตึ๊บตึ๊บโอ้โห พอแล้วนะครับผมพี่เบิ้มได้แค่เนี้ย ได้เท่าไหร่นะครับเพื่อนๆช่วยคอมเมนต์ด้วยนะว่าตัวนั้นได้กี่ก้าวกี่ก้าวกี่ก้าวนะและเราจะมาโหวตกันโอเคป่ะ ตัวต่อไปอนนอูดไหมอูด นอนอูดผู้หญิงคนเดียวของบ้านเนี่ยโอ้ยอูดตาแป๋วมากเลยทุกคนดูดิน่ารักจังเนี่ยอูดเนี่ย <laughs> อูดตาแป๋วนะครับจะลงสู่สนามแล้วมาใช่ไหมอูด จัดไปเอ้ยหันไปทางนี้อุ้ยอูดก็ลอกคราบนะเนี่ยไม่ได้ลูบคราบให้อูดเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะอูดนะ เอาออกหน่อยดีกว่าเฮ้ยนี่ อุ้ยกำลังโตนะอูดกำลังโตนะเพื่อนๆต้องเข้าใจอุ้ยอุ้ยอูดเริ่มแล้วนี่เฮ้ยไปไปอูดไปตึกตึกตึกอุ้ยอุ้ยอูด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 ดึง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  <laughs> โอ้ทำไมมันน่ารักขนาดนี้กบเดินนี่อุ้ยอุ้ยอุ้ยพุงสั่นเลย <laughs> โอ้ยมานี่มานี่อูดมามามา <laughs> เอาต่อไหมเอาต่อหรือจะกลับเอ้ยเอาอูด เอาเร็วเร็วเร็วอุ้ยคาบคาบอูดคาบอูดไม่เป็นไรไม่เป็นไรแข่งขันต่อแข่งขันต่อเอาปึ๊กกึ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 กอุ้ยทำไมมันน่ารักขนาดนี้เนี่ยอูด ไปเร็ว ไม่ไหวแล้วนะครับผมเดี๋ยวเอาอูดกลับนะครับผมใช่ไหมอูดน่ารักมากเลยนะอูดเนี่ยดูดิ <laughs> ตัวต่อไป ต้องเป็นไอ้ห้าวแล้วล่ะนะครับผมมาห้าว แชมป์เก่าให้แชมป์เก่าเขาอยู่ข้างหลังสุดอะดีแล้วเนาะห้าวเนาะ มึงจะเอาชนะเบียดอ่างไหมห้าวต้องชนะเบียดอ่างให้ได้นะเบียดอ่างนี่กินขาดเลยนะใช่ป่ะ เนี่ยตัวเต็งของเรานะครับผมนอนห้าวมาห้าวจัดไปลูก พร้อมหรือยัง10 8 9รีบวิ่งวิ่งวิ่งเอาเดินอยู่2 ก้าวไปห้าวเอา อะไรเนี่ยโอ้โห อะไรของห้าวเนี่ยห้าวเอ๋ยมึงอย่าทำกูหน้าแตกได้ไหม <laughs> กูโม้มึงไว้เยอะเอาห้าวเร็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 วเอ้ยเอาไปไปไปปั๊บเอ้ยหนึ่งแล้วหนึ่งแล้ว <laughs> โอ้ยห้าวไปรัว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 โอ้ยโอ้ยอย่าหันมาอย่าหันโอ้ยโอ้ยมันจะกัดผม <laughs> กูให้มึงวิ่งไปทางโน้นโอ้ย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 มันขู่แล้วมันขู่แล้วโอ้ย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  โอ้ยสุดยอดเลยฮะเอ้ยบอกให้วิ่งไม่ได้ให้กัดคนเลี้ยงไปโอ้ยมาแล้วมาแล้วห้าวห้าวเว้ยโอ้ ห้าวได้กี่ก้าวนะเพื่อนๆคอมเมนต์ด้วยนะไอ้ห้าวได้กี่ก้าวนะครับ <laughs> มาเราจะเอาต่อเราจะเอาต่อจัดไปห้าวเอ้ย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 โอ้โหสุดยอด ยอมเลยห้าว ไม่น่าเลยเป็นไงบ้างโรติมะโรติมะฟัดกับห้าวไหมฮะ ฮะ <laughs> โรติมะกลัวกบ <laughs> เอาเดินแล้วเดินแล้วเอ้ยเอ้ยเอ้ยเออเอาเรื่องอยู่ ไปห้าวไปโอ้สรุปต่อยท้องกบต่อยตูดกบนี่ต่อยนานมากเลย <laughs> ต่อยหลายทีเกิน3 ทีแล้วนี่เอ้ยกึกยโอ้น่ารัก นี่แกล้งห้าวแกล้งห้าวแกล้งห้าว ไปห้าวกลับบ้านปะกลับบ้านเนาะ ดูหน้าตามันหน้าตามันน่าเบิร์ดกะโหลกจริงๆนะท่านผู้ชมดูดิ <laughs> และแล้วเราก็ส่งเจ้าห้าวเสร็จเรียบร้อยนะครับผมแชมป์เก่าของเราไอโอโอ้โห นี่ขออนุญาตขัดเนื้อขัดตัวหน่อยนะครับเราต้องเตรียมตัวดีๆนะใช่ไหมโอเราเป็นแชมป์เก่าอุ้ยคาบหลุดแล้วคาบหลุดแล้วนี่นี่นี่โอ้ยเอาอึออกได้สักทีนะอย่าไปนอนแช่อึดิโอเราอะเราชอบไปนอนแช่อะใช่ไหมโอ้แต่มันก็น่ารักนะนี่โอนี่ <laughs> พร้อมหรือยังฮะโอ รูปหน้ารูปตากูอยู่นั่นแหละโอบอก <laughs> โอ้ยตัวใหญ่มากดูดิ <laughs> ในมือลืมลอกคราบออกให้นะในมือเห็นไหมมือกบ <laughs> แต่ไม่เป็นไรนะโอพร้อมสู้ตายโอพร้อมสู้ตายอึบอือหูแผ่นดินไหววางโอลงทีนี่แผ่นดินไหวเลย พร้อมหรือยังลูกพี่3 2 1ตึ๊บโอ้โห สถิติเดินได้ถึง39เอาอีกเอาอีกโอ้ยโอ้ยโอ้โห โอ้จัดไป อะไรเนี่ยโอ้เอ้ยน่ารักจังมึงน่ารักนะแต่มึงเดินได้น้อยมากเลยเอา โอ้ โอ้ โอ้เอ้ยโอ้โหยอมแพ้ไหมโอ้ฮะขนาดนี้มึงยอมแพ้ไหม <laughs> นี่โอ้เฮ้ยโอ้กระโดดเฮ้ยเมื่อกี้โอกระโดดนี่นี่นี่อุ้ยมันเก่งนะมันเก่งนะเห็นไหมโอ้โหไม่ธรรมดา เฮ้ย โอ้มาหาโรติมะไหมโรติมะอยู่ข้างบนเอาเปล่า ไอ้โรติมะมึงดูอะไรเนี่ยอะดูความทุลักทุเลของไอ้โอครับ <laughs> ใช่ไหมมันทุลักทุเลใช่ไหมไอ้ข้างล่างอ่ะมึงอยากคุยกับมันไหมเดี๋ยวกูเอาไอ้โอขึ้นมาคุยกับมึงเฮ้ยโอไปอุ้ยอุ้ยขอโทษขอโทษขึ้นไปเคลียร์กับโรติมะหน่อยโรติมะบอกว่ามึงเนี่ยทุลักทุเลจังเลยอะไรเงี้ย <laughs> อ๋อ ไปว่าไงไอ้กบไอ้กบไอ้อ้วนมึงอย่ามายุ่งกับกู
มึงเหรอที่บอกว่ากูทุลักทุเลใส่เดียวกับกูไหมฮะไอ้จุกเชี่ย
ไอ้จิ้งเหลนน้อย นี่ตอนนี้ก็ <laughs> เริ่มบ้าแล้วผมนะ <laughs> คือดูอย่างเงี้ยนะ มันเท่ดีนะเพื่อนๆ <laughs> แต่ก็ต้องระวังนะเรารู้ว่าโรติมะกลัวกบและรู้ว่าไอ้โอเนี่ยมันอิ่มแล้วนะครับถึงกล้าเอามาจ้องตากันนะครับผมไม่ควรทำตามนะครับเพื่อนๆ <laughs> เอ้าห้าวโอ้โหไอ้ห้าวแอบหนีตะตู้ ก็จบไปแล้วนะครับเพื่อนๆสำหรับการแข่งขันนะครับผมเพื่อนๆชอบตัวไหนนะครับทั้งหมดนี้นะครับสามารถคอมเมนต์ได้นะว่าใครคือผู้ชนะใครคือโนหนึ่งนะครับผมสามารถคอมเมนต์ได้ใช่ไหม เบียดอ่าง โอ้ยเบียดอ่างขัดขืนเบียดอ่างขัดขืนนะลูกพี่ <laughs> โอ้ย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 เหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้วรอลูก <laughs> โอ้แต่เบียดอ่างก็น่ารักมากเลยนะครับเพื่อนๆก็สำหรับคลิปนี้นะครับถ้าเพื่อนๆชอบเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เบียดอ่างด้วยเด้อ <laughs> สำหรับวันนี้พี่เกมกับน้องกบนะครับผมต้องขอลาไปก่อนนะครับใช่ไหมโรติมะฮะ ลาหรือยังโรติมะไป ลาท่านผู้ชมหน่อยเร็ว โรติมะก็ขอลาไปก่อนเช่นเดียวกันนะครับผมไป บ๊ายบายครับ น่ารักจริงๆเชียวตัวอะไรวะเนี่ยโอ้ยตัวจิ้งจก <laughs> เหมือนจิ้งจกเลยพอเทียบกับไอโอนะมึงเนี่ยคือจิ้งจกเลยโรติมะ